ใต้แป้น STORY มาต่อกันที่ผู้เล่นที่อาจจะถูกเทรดในตลาดนี้นะครับ ในตอนที่ สอง เริ่มกันที่ทีมแรกนั่นคือ Miami Heat Miami Heat เขาโฟกัสไปที่ดันแคนโรบินสัน ดันแคนโรบินสันในฤดูกาลนี้กลับมามีฟอร์มที่ดี กลับมาเป็นมือ สาม แต้มที่ไว้ใจได้ เขามีผลงานอยู่ที่ สิบห้า คะแนนโดยเฉลี่ย สองจุดเก้า แอสซิสต์ สองจุดเจ็ด rebound แต่ว่าหันมามองสภาพทีม ไทเลอร์ฮีโร่ก็เล่นได้ดี ฮามี่เฮอร์เควส rookie คนใหม่ก็โดดเด่นเช่นกัน เขาเลยมองว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่ทีมเนี่ยจะปล่อยดันแคนโรบินสันในวันที่ฟอร์มดีกำลังได้ราคาปล่อยออกไป แล้วไปหาตัวมาช่วยบัตเลอร์มาช่วยแบมเพื่อเป็นทีมลุ้นแชมป์นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือมิลวอกกี้บัคมิลวอกกี้บัคเนี่ยเขาโฟกัสไปที่มาลิกบิสลีย์มาลิกบิสลีย์เป็นมือ สาม แต้มที่มี สิบสอง คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดสี่ rebound หนึ่งจุดสี่ แอสซิสต์เรื่อง สาม คะแนนถือว่าไว้ใจได้ เกมวงนอกไว้ใจได้ แต่ว่าวันนี้เรามีดัมมี่ลิลลาร์ดแล้ว เขาเลยมองว่ามาลิกบิสลีย์เนี่ยถ้าเทรดออกไปแล้วไปเอาผู้เล่นเกมรับเหนียวๆมาอุดรอยรั่วของลิลลาร์ดน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากกว่า เขาเลยมองว่ามาลิกบิสลีย์อาจจะโดนเทรดที่ตลาดนี้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือมินิโซตาทิมเบอร์วูฟมินิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยเขาโฟกัสไปที่คลายแอนเดอร์สันคลายแอนเดอร์สันแม้ว่าจะเล่นได้ดี เป็นตัวเชื่อมที่ดี มี เจ็ดจุดสาม คะแนน สามจุดเก้า แอสซิสต์ สามจุดเจ็ด rebound แต่เขามองว่าตอนนี้ในทีมมินิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยน่าจะมีคนทำแทนในบทบาทนี้ได้ มันเลยเหมาะที่จะเอาแคลแอนเดอร์สันเทรดออกไปแล้วไปเสริมตัวที่น่าสนใจมาช่วยทิมเบอร์วูฟแทนนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือนิวออร์ลีนพิลิแคนนิวออร์ลีนพิลิแคนเนี่ยเขามองไปที่โจนาสวาลาซินาสโจนาสวาลาซินาสเป็นเซนเตอร์ความหวังของทีมมาตลอด โจนาสมีผลงานอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่ง rebound สองจุดสาม แอสซิสต์แต่เขามองว่าถ้ายังใช้โจนาสต่อเนี่ยทีมไม่น่าจะไปถึงรอบลึก มันถึงเวลาแล้วแหละที่ทีมต้องเอาผู้เล่นที่เกมรุกดีกว่านี้ เกมรับดีกว่านี้ เป็นเซนเตอร์วงในที่คาดหวังได้ มาแทนโจนาสสักทีนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกเนี่ยเขาเล็งไปที่สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมแบบจูเลียสแลนเดลจูเลียสแลนเดลปัญหาของเขาคือความขึ้นขึ้นลงลงปัญหาในทีมเยอะฤดูกาลนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี เขามี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย สิบ rebound ห้าจุดห้า แอสซิสต์เขาเลยมองว่าความขึ้นลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ของจูเลียสแลนเดลเนี่ย แล้วตอนนี้พวกเขามีจาเลนบันสัน ถึงเวลาแล้วแหละที่จะปล่อยแลนเดลออกไป แล้วไปหาสตาร์คนใหม่ที่ไว้ใจได้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือโอกลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เขาเล็งไปที่อุสมานเดง อุสมานเดงเนี่ยเขามองว่าไม่ค่อยได้มีบทบาทกับทีมเท่าไหร่ อุสมานมี สาม คะแนนโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด rebound ไม่ได้อยู่ในส่วนสำคัญของทีม ถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องปล่อยอุสมานออกไป ไปอยู่ทีมที่เหมาะสมมากกว่า ให้โอกาสเขาได้เฉิดฉายมากกว่านี้ น่าจะดีกว่าดองไว้แล้วไม่เกิดประโยชน์นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Orlando Magic Orlando Magic เขาเล็งไปที่โจนาธานไอแซค โจนาธานไอแซคเนี่ยยังเป็นเซนเตอร์วงในที่ดี ป้องกันใช้ได้เลย แต่ว่าเขาเจ็บไปนานเกินไป และก็แม้ว่าจะเจ็บไปนานเนี่ย แต่ก็กลับมามีผลงานอยู่ที่ หกจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดห้า rebound หนึ่งจุดสาม บล็อก สถิติไม่แย่นะครับ แต่ว่าไอการเจ็บนานของเขาเนี่ย เมจิกเขาไปปั้นคนอื่นแล้ว เขาดูเหมือนจะเป็นส่วนเกินของทีม ถ้าเทรดไปทีมที่ต้องการวงในป้องกันดีๆ รับดีๆ rebound ดีๆ น่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าตัวและทีมอื่นนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เขาเล็งไปที่ฟูคาน คอกแม็ก คอกแม็กเนี่ยเป็นส่วนเกินในทีมในฤดูกาลนี้นะครับ ต้องบอกว่าฟูคานเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ สองจุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย ศูนย์จุดหก steal ศูนย์จุดหก rebound โอกาสในการลงเล่นไม่มากนัก เปลี่ยนโค้ชใหม่ เปลี่ยนระบบใหม่ เขาดูจะเป็นส่วนเกินของทีม เขายังสามารถย้ายไปเป็นตัวสำรองหมุนเวียนของทีมที่อยากได้ผู้เล่นที่ยิง สาม แต้มแม่นๆ น่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าตัวมากกว่าจมอยู่กับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ ฟีนิกซ์ซัน ฟีนิกซ์ซัน เขาเล็งไปที่โบโบ เขามองว่าโบโบเนี่ยตอนแรกเล็งว่าน่าจะมาช่วยทีมได้เยอะกว่านี้ มาหมุนเวียนได้ลงมาสับถ่ายช่วยวงใน แต่เล่นไปเล่นมาเขาไม่ได้อยู่ในส่วนแบบไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลย เขามีผลงานอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย ศูนย์จุดสาม rebound ศูนย์จุดสาม บล็อก โอกาสในการลงเล่นน้อยนิดมากๆ เขาเลยมองว่าล่าสุดมีสเปอร์อยากได้โบโบ อาจจะดีลนี้เกิดขึ้นก็ได้ ถึงเวลาแล้วแหละที่โบโบต้องย้ายไปอยู่ทีมที่เห็นค่าเขา อาจจะได้รับโอกาสและได้รับการลงเล่นมากกว่านี้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Portland Trail Blazers Portland Trail Blazers เขาจิ้มไปที่มัลคอม บ็อกดอน มัลคอม บ็อกดอน เป็นผู้เล่นสำรองที่ยอดเยี่ยม เขามีผลงานอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดหนึ่ง แอสซิสต์ สี่ rebound ความยอดเยี่ยมของมัลคอม บ็อกดอนเนี่ยมันอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว เขาต้องปล่อยมัลคอม บ็อกดอนไปอยู่ในทีมที่ลุ้นแชมป์ เพราะพอร์ตแลนด์เป็นทีมที่สร้างใหม่ ไม่เหมาะกับมัลคอม บ็อกดอนนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Sacramento Kings Sacramento Kings เขาจิ้มไปที่แฮร์ริสันบาร์น แฮร์ริสันบาร์นเป็นตัวเก๋ามีประสบการณ์การคว้าแชมป์ร่วมสร้างทีมมา มีผลงานที่โดดเด่น สิบเอ็ดจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดสาม rebound หนึ่งจุดห้า แอสซิสต์ แต่พอเจ้าหนูคีแกนเมอร์เล่มันฟอร์มแจ่มเนี่ยแฮร์ริสันบาร์นก็สามารถถูกเทรดออกจากทีมได้ไปเป็นสินทรัพย์ไปแลกสิทธิ์ draft ไปแลกผู้เล่นที่ทีมขาดได้เขามองว่าถ้าจะเทรดแฮร์ริสันบาร์นเสี่ยงแล้วนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือซานแอนโตนิโอสเปอร์สเปอร์เนี่ยเขาเล็งไปที่ดักแม็กเดอร์มอตแม็กเดอร์มอตเนี่ยยังเป็นผู้เล่นตัวเก๋ามีผลงานอยู่ที่ หกจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด แอสซิสต์ หนึ่งจุดสอง rebound เขาไม่ได้แย่เลยกับทีมนะครับแต่ทีมเนี่ยกำลังสร้างใหม่แม็กเดอร์มอตมีสามแต้มที่ไว้วางใจได้เขาไปช่วยทีมที่เป็นแชมป์ได้ไปเป็นส่วนเสริมไปเป็นตัวเปลี่ยนได้เขาเลยมองว่านี่คือสินทรัพย์ของสเปอร์ที่จะเทรดแลกไปแล้วไปเอาสิทธิ์ draft มาทำทีมต่อในอนาคตนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์แรปเตอร์ไม่ค่อยสู้ดีนักในสองปีหลังพวกเขามีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่เขาเลยมองว่าถึงเวลาแล้วแหละที่จะปล่อยสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมออกไปแล้วปั้นทีมใหม่คนที่จะถูกเทรดเนี่ยนั่นคือปาร์ตคาวเซียแคมเซียแคมมีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ด rebound ห้า แอสซิสต์เขามองว่าถ้าจะทำทีมใหม่ต้องปล่อยเซียแคมเท่านั้นนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือยูทาห์แจ๊สยูทาห์แจ๊สลุ่มลุ่มดอนดอนในฤดูกาลนี้เขาเลยมองว่าถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องปล่อยจอร์แดนคลาร์กสันออกจากทีมไปจอร์แดนคลาร์กสันเป็นตัวสำรองที่มีสามคะแนนที่ดีเล่นเกมได้ดีเชื่อมเกมได้ดีน่าจะไปเป็นหมากสำคัญในทีมลุ้นแชมป์ได้เขาเลยมองว่าควรจะให้โอกาสจอร์แดนคลาร์กสันไปเติบโตที่ทีมอื่นนะครับทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือวอชิงตันวิซาร์ดวอชิงตันวิซาร์ดคนที่ควรเทรดเนี่ยนั่นคือไมเคิลจอร์แดนพูจอร์แดนพูมาด้วยความคาดหวังมาด้วยความที่ให้โอกาสจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแต่เล่นไปเล่นมามันผิดผีผิดตัวไปหมดจอร์แดนพูมีผลงานอยู่ที่ สิบหกจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดสาม แอสซิสต์ สองจุดหก rebound แต่ฟอร์มการเล่นในสนามเนี่ยมันขึ้นลงเกินไปสโมสรเลยมองว่าอาจจะต้องปล่อยจอร์แดนพูออกไปเพราะไม่ใช่ตัวอนาคตของทีมนะครับเอาล่ะครับนี่คือผู้เล่นที่อาจจะถูกเทรดในตลาดนี้คุณคิดว่ามีใครมีโอกาสสูงมากที่สุดที่จะโดนเทรดคอมเมนต์บอกกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ